Gold spot ยังแกว่งตัวเหนือ สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนทองไทยเปิดตลาดบวกแตะ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สัปดาห์นี้จับตาสถานการณ์ตะวันออกกลางและประชุมกนง.สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมทาง GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของไทยก็ตามนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด ราคาทองคำไทยเปิดตลาดต้นสัปดาห์ผันผวนแต่เช้าเลยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันอย่างเท่ากับราคาปิดเมื่อวันเสาร์นะครับ ก่อนอีก สิบห้า นาทีถัดมาจะประกาศเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า และเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดสามหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทางนี้เงินบาทยังคงเคลื่อนไหวผันผวนตามทิศทางตลาดโลกนะครับ แต่ในวันพุธที่จะถึงนี้ต้องจับตาผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับ ซึ่งตลาดคาดว่าจะยังไม่มีการปรับดอกเบี้ยนะครับ และอาจจะส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ทางนี้ชายนิงโกมองว่าราคาทองคำไทยหลังจากที่พักตัวที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็เกิดการ rebound นะครับ ซึ่งจะเป็นได้สองแบบคือ rebound กลับทดสอบ สี่หมื่นสองพัน บาทใหม่กับ rebound ไม่ผ่าน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็กลับลงมาพักฐานใหม่นะครับ ดังนั้นนักลงทุนระยะกลางที่สะสมไม้บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ไม้ที่สองบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ทยอยขายทองคำเพียงบางส่วนนะครับ แล้วก็สำรองการสะสมไม้ที่เหลือเช่นเดิมนะครับ หากราคาย้อนกลับมาใหม่ก็ให้สะสมเพิ่มเติมอีกนะครับ เช่นไม้ที่หนึ่งแล้วก็ไม้ที่สองเนี่ยก็คือราคาใกล้เคียงเดิมนะครับ ส่วนไม้ที่สามบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ไม้ที่สี่บริเวณ สี่หมื่นแปดร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดร้อย แล้วก็เหลืออีกไม้หนึ่งไว้ประเมินตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้นิงโกให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท คันนี้ที่แนวรับอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างจะผันผวนนะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์ปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้าหลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะครับ โดยลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ สองพันหกร้อยสอง ดอลลาร์ ก่อนจะฟื้นตัวกลับมาได้ในช่วงวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ มาแตะระดับสูงสุดที่ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ ก่อนจะย่อตัวไปปิดตลาดที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ขณะที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาลงทดสอบแถว สองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ก่อนจะฟื้นตัวกลับมาเหนือ สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยครั้งในวันนี้นะครับ ในวันนี้ตลาดอาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดทำการของธนาคารในฝั่งสหรัฐนะครับ ทางนี้ราคา gold spot ยังมีแรงหนุนจากทิศทางการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับ แม้ข้อมูลบางรายการจะออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ แต่เจ้าหน้าที่เฟดยังยืนยันแนวโน้มการเดินหน้าผ่อนคลายนโยบายการเงินของเฟดนะครับ นับว่าเป็นการจำกัดการปรับตัวขึ้นต่อของเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนรัฐบาลสหรัฐนะครับ ทำให้ราคาทองคำยังสามารถทรงตัวในระดับสูงได้ ไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ ทาง วาย จี แนะนำพิจารณาเข้าซื้อนะครับ เมื่อราคาปรับลดลงเข้าใกล้แนวรับบริเวณ สอง พันหกร้อยสามสิบหก ถึง สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ สองพันหกร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทยอยแบ่งขายทางกำไรเมื่อราคาปรับขึ้นเข้าใกล้แนวต้านโซน สองพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันหกร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์หากราคาสามารถผ่านไปได้นะครับอาจจะชะลอการขายทำกำไรแล้วก็ไปรอขายกันที่แนวต้านถัดไปนะครับขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงสองวันติดต่อกันหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐโดยวันศุกร์สหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนกันยายนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายเดือนนะครับต่ำกว่าตลาดคาดการณ์แต่เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายปีมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เป็นปัจจัยหนุนให้เฟดมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองครั้งในปีนี้นะครับนอกจากนี้ราคาทองคำยังได้หนุนจากความเสี่ยงทางด้านภูมิศาสตร์ในตะวันออกกลางซึ่งล่าสุดได้มีการโจมตีกันระหว่างกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนและก็อิสราเอลนะครับส่อเค้าความขัดแย้งที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นมาดูมุมมองทางเทคนิคทางผู้ซึ่งมองว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างแข็งแกร่งในช่วงปลายสัปดาห์นะครับทำให้สัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำใน time frame สองร้อยสี่สิบ นาทียังคงมีสัญญาณปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะครับมีแนวรับที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แนวต้านที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวลดลงกว่า เจ็ดร้อย บาทหลังจากที่เคยขึ้นไปแตะเกือบ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็ย่อลงมาแถว สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทก่อนจะ rebound ขึ้นไปบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งคาดว่าเดือนตุลาคมนี้ราคาทองคำจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากยังคงเป็นขาขึ้นในภาพรวมแล้วก็ไม่มีข่าวใดที่จะส่งผลกระทบในช่วงนี้นะครับโดยข่าวที่น่าจับตามองก็คือการเลือกตั้งสหรัฐและก็การประกาศลดดอกเบี้ยจากเฟดในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับอาจทำให้ราคาทองคำอยู่แนวโน้มขาขึ้นจนถึงต้นเดือนหน้าก่อนจะมาวัดตามข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนี้ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ายังคงสนับสนุนราคาทองคำไทยในช่วงนี้นะครับซึ่งทางนี้ต้องติดตามผลการประชุมของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าในช่วงกลางสัปดาห์นะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อค่าเงินบาทได้เช่นกันปิดท้ายที่ จี แคป Gold แน่รอซื้อที่ สองพันหกร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์มีแนวรับที่ สองพันหกร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันหกร้อยสิบหก ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สองพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ขายที่แนวต้านที่ สองพันหกร้อยหกสิบสอง สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์และนี่คือข้อมูลที่โกเราอยู่บอกฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาผลกระทบแล้วก็ปัจจัยที่ยังหนุนราคาทองคำอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมจากผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำหรือนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำนะครับรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ